ค่ะวันนี้จะพามาดูต้นสาวน้อยปะแป้งนะคะ ซึ่งเราเห็นเลขสองตัวตรงๆนะคะ บางคนเพื่อนๆบางคนก็จะว่าเราบ้าหวยนะคะ แต่ว่าเราเห็นจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ จะเห็นสองตัวตรงๆนะคะ ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใบนี้นะคะ จะเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะ แปด เจ็ด แล้วก็เจ็ดแปด ค่ะขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ ถูกหวยทุกคนนะคะ สำหรับใครที่ติดตามช่องปิ่นพาทัวร์นะคะ